อ้าวล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้เราก็จะมาเล่น พับจี ก็วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็จะมาเล่นเดี๋ยวนุกๆกันนะนุกๆแบบนุกๆกันนะ ใครเป็นหัวหน้าห้องวะ มึงเปลี่ยนไหนเนี่ยแบบอย่างเนี่ย เสียงดังเสียงเบาขออภัยนะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้เล่นนะทำงาน ใช่ถุงเท้าคนนะถุงเท้าหมา
ติดตามเลย
เฮ้ยใครอยู่ข้างๆวะ มีตี้อื่นมา ความเก่งกาจไม่มีนะจ๊ะ คนเยอะจังวะ
มีคนเยอะจังวะ มึงยิงเล่นยังไงวะ
หิวเอาวันนี้ก่อน
เล่นร้อยนัดทุกเกม ยังไงกู
กูก็เล่นร้อยนัดอยู่นะ
ไปนัดมันโกงนะ มันเจาะหุ่นยนต์ได้แป๊บเดียวเลยนะ
อือฮึ ตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อเป็นลิฟต์ไม่ไปหรอกอีเวน
อยู่ข้างบนมันอยู่เฉยๆมันคานมาเรื่อยๆแล้ว เขายิงกันใช่ไหมหุ่นยนต์
อ๋อก็กูหาคนไม่เจอกูก็เบื่อดิ
คนเต็มเมื่อกี้เลยโคตรเยอะ
คนเยอะกูวิ่งฟาร์มของก็ยิงคนไง ให้กูวิ่งไปหามึงช่วยยิงหรือไง
ผมทำไหนดีว่า เปิดดีกว่า120 เฮิร์ตมาเลยน้อง
เอ้าโดนกูอีกควย เอ้ยปืนอเวนนั่นนี่หว่า
มีตัวข้างบนน่ะ
โอเคโอเค
รอดมาแล้วรอดมาแล้วอย่าเพิ่งขึ้นนะ
ไอ้เหี้ยเก็บไอ้นี่ไม่ได้ ของเยอะ
เฮ้ยอย่าบอกพี่จะไปแล้ว
ไปหาอะไรกูเก็บของ
ให้เขาฟาร์มของก่อน
เอ๊ะเก็บไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้ปะ มีคนอยู่ข้างบนมีคนอยู่ข้างบน
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอปืนก่อน ไหน
เนี่ยกูจะเอาไอ้นี่เอาไปได้ที่เอ้ยมาเจอคนเจอคน
ไป
ตกใจหมดไหมเอ้ย
ฟังก่อน
ไป
เฮ้ย เกือบแล้วไง
ใครมาวะได้เสียงรถเจอกัน ไปพลมหันทางนี้นะเฮ้ย
นี่หันมาทางนายนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นรถไหม นั่นน่ะมันจอดอยู่นะ นั่นน่ะ ไอ้ตรงนี้ก็มี
ยิง
ไป เอ้ยเอารถไปด้วยเอารถไปด้วย ไปตรงที่มันยิงกันเมื่อกี้ มา
นั่นเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะไปไหนแล้ววะเข้าบ้านแล้วมั้ง
ไหนวะอยู่ในบ้านได้บ้านเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยเกือบตาย ไอตัวนี้แหละจำชื่อมันได้
เพิ่มเลือดก่อนเดี๋ยวเพิ่มเลือดดิฉีดยาก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
บังอาเท่
ไหนวะ
นี่ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
กูเปิดจอ120 เฮิร์ตซ์แล้วตอนนี้ลื่นกว่าเดิมเว้ย มึงยามาห้าวเดี๋ยวแล้วมึงแบบมีเอฟเฟกต์แบบดินยุบอย่างเงี้ยน่าจะสวยเลยเนาะ
ไอ้นี่มันในมือถือมันจะเอาเรียกขนาดไหน
โอ้โห ถ้ามันทำได้นะ
ถ้าจะเอาเรียกขนาดนั้นต้องเล่นใน PC นู่น
PC นานๆทีมีกิจกรรม
เฮ้ยนั่น เยอะมันเยอะไอ้พวกมันเยอะ เห็นปะ
ว้าว
เหี้ยโคตรนวงแล้วแม่ง
เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เอ้ยหุ่นยนต์ควันขึ้นแล้วว่ะ
เอาไปซ่อมได้ไปซ่อมได้ เหี้ยนวงจัดเลย ไปแล้ว เฮ้ยมีมาแล้วมาแล้ว ระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้าว ขี่รถมาทำไม
เหินมาตาย เดี๋ยวดูเหมือนจะมาช่วยเพื่อนมันนะ
เออ เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มันดาวไม่ใช่เหรออันนี้ยิงแล้วตายเลย ใช่ไหม เฮ้ย
โดนโดนโดน
นั่นนั่นนั่น ตัวขี่หุ่นยนต์เหมือนกันว่ะ
โอ้ยเฮ้ยสโคปไปไหนน่ะ
ซ้ายครับซ้ายเลย
แม่งสโคปกูกดเดินลั่นขึ้นบนเลยแม่ง
งั้นคูณ6เอาเปล่า นายได้คูณ4
หายนี่ก่อน ปืนไอ้น่าอยู่ไหนหมดวะ ปืนร้อยนัด
เย้เคแม่งหุ่นยนต์สีทองซะด้วยว่ะ
ไม่ใช่กูเก็บมันไม่ได้วะ เออไว้ใช้แม่ง
โหมดจุดโจม
งานต้องนำเอดอกไปโน่นเลย โอ้
ปาระเบิด
อันนี้มันซ่อมไกลเกินวะ ไปฝั่งนี้ดีกว่า
ไปทางโน้น
มีหุ่นยนต์ 2 ตัวโคตรเท่ เอา โคตรไกลเลยที่ซ่อมแต่เราวิ่งหาคนด้วยแหละ ไม่กูเกลียดมากเลยปุ่มโอ้โหโคตรเกลียดเลยฟูมันไปไหนของมันก็ฟูมันขึ้นฟ้าลงดินก็มีแม่ง มันลงน้ำได้
เล่นมาตั้งนานไม่เคยเห็นมีเรือเลย
วงกลางมาวงกลางมา
เออ เอาแต่ขาก็พอแล้ว มันอยู่ตรงไหนอะจำได้ไหม
เอาไม่รู้ดิ กระสุนครบ
ตรงนี้เปล่า ใกล้ๆกับพีกอะตรงนี้อะตรงนี้ไปอีกรอบอะตรงนี้ตรงนี้นี่
แถวนั่นแหละไปเอาอีกตัวที่ไอ้ดอกฝั่งโน้นวะ
น่าจะแป๊บเดียวแหละ ไม่ใช่ไปแล้วพังนะ ไปแบบ ภารกิจทุนเปล่าที่หายเลย
ชุดพลางตัวสวยเลยคูณ8
คุณเป็ดจะใส่ได้
ฟาร์มาร์ท
ถ้าคุณเป็ดใส่ได้เหมือนแต่ก่อนเนาะโคตรโกงเลย
คูณ8เอามางั้นแหละเผื่อเจอบาริต
บาลีใส่ก็บาลี บาลีกระจอกแล้ว สมัยนี้เขาเล่น IW แล้วบาลีมันก็ได้ โอ้ยวิ่งมาไกลเหลือเกิน วิ่งมานอกวงแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่มีใครเอาไปว่ะ นั่นนั่น
โอ้ยเฮ้ย M60 จับชุดอีกไอ้พุทธ
แต่ครึ่งหนึ่งสีขาวอมฟ้าข้างบน อะไรวะ สีทองอมเหลืองว่ะเฮ้ยเจอคน ดาว เฮ้ย มันซ้ำแล้ว มันฟาร์มอยู่มันไม่ตึงหรอก แหมอุตส่าห์ได้ยินอยู่ นี่ มันหายไปไหนแล้ว อยู่ในบ้านแล้วไปดักเราอยู่บนบ้านดิ นั่นนะ เฮ้ยระวังระวังระวัง สวย อะไรวะ ตายเพราะระเบิดอันเดียว
มาแม่งเลย ยิงไปแล้ว
ซื้อกันดิ
อะไรกูซื้อได้อันเดียว
มีอะไรบ้างวะ
บาเรกว่าแล้ว
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเจ๊เฮ้ยเจ๊อะไรพูด เอาหุ่นยนต์ขี่หุ่นยนต์เร็ว
<laughs>
ท่านต้องปาระเบิดเลยเหรอ
มันหน่วงด้วยไอ้เหี้ยมือมันไปโดนไอ้เนี่ย มือกูไปโดนหูฟังอ่ะมือเลยเป็นอย่างนี้นั่นไง
ทำไมพอดูพี่แล้วทำไมเครื่องมันหน่วงจังวะ มาจากไหน นั่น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 เห็นไหมมันยืนน่ะมันปาระเบิดอะข้างๆพี่
เนี่ยเวลาซูม มันเจ๊เนี่ย
ทำไมพี่ไม่ใส่สโคปสั้นน่ะ ใส่สโคปอันเล็กอะ พี่เอาไว้เป็นปืนชาร์จไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเกม Free Fire แม่งต้องเป็นปืนชาร์จโดยเฉพาะเกม พับจี แม่งทุกอย่างเป็นปืนชาร์จได้หมด
เฮ้ยเฮ้ย
นอนหากิน เยอะนอนกิน เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้แวบๆอะหลังพี่อะนั่นอะเห็นไหมอะ เฮ้ย มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยนี่อะไรที่ยิงนาย แม่งถูกชิบ มันมาแล้ว
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวพึ่งนะเลยเลือดประมาณนั้นสัก 2% นะ มันยิงหุ่นยนต์มันยิงหุ่นยนต์ว้าว ดัง หนีขึ้นหุ่นยนต์แล้วก็โดดขึ้นไปบนบ้านได้ไหมน่ะ เฮ้ย อะไรอ้าวตายแล้ว ตาย แล้วไอ้ตัวไอ้ตรงที่พี่ยิงอ่ะมันมีเพื่อนมันอยู่นะ แต่ตอนแรกนายฆ่ามันไปแล้วนะ
ไหนวะ
น่าจะชุบ ดู
ผมช้าเกินตรงนี้นิดนึง ไปปรับมาใหม่ปกติมันจะเร็วมากปกติอะ
ไม่ปรับให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง 08นายปรับให้มันเร็วนิดประมาณ 27%
มาขับรถหาตีน
ขับรถ เฮ้ย เฮ้ย จะถอยจากอันนี้เลยนะมันจะพังแล้วนะเห็นไหมเนี่ย นั่นนั่นนั่น
โอ้ยว้าว
โหโคตรชัดเลย
โอ้ยว้าว
ยิงมาแล้ว
ไหนวะ
นั่นน่ะหัวมันน่ะ โอ้ยโอ้ไกลๆตรงนู้นก็มีนั่นน่ะ
เรียกกูจะใช้เนี่ย
เฮ้ย ไกลๆก็มี
เกือบแห้งแล้วกู ยิ้มยิงค่อยจะโดน
เอาบาเลตไปชาร์จเขา
แม่อยากเล่นเบอร์เดย์แบบโหดๆไงเห็นเขาเล่นอยากจะเล่นตามไง
คือขนาดนั้นเลย เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งนะเมื่อกี้
ยืมจากไหนวะเมื่อกี้เนี่ย
เออแถวตรงนั้นแหละหน้าพี่เลย ยิงมาจากแถวนั้นแหละน่าจะวิ่งเข้าบ้านเลย เฮียกดรัวชิบหาย
เฮ้ย
คนเดียวแล้ว ทีนี้ก็เหาะหาเลย100 นัดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างหลัง เฮ้ยกำแห้ง เอ้ยมันเห็นได้ไง ไปเทคดาวน์
ไอ้เหี้ยกระสุนแม่งหมดโคตรช้า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ก็มันโดน
โอเคก็ดูคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันคลิปยาวมากเลยเสียงดังเด่งเงี้ยแน่งอนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
มันโดนลบความลั่นไปดิ